จินยียุ่ยจินงี้หัวใจยกมึงนำเหมย สุขสันต์วันตรุษจีนครับ อยากให้ท่านประธานวันตรุษจีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม
เดี๋ยว ครับผมครับ ขอให้ทุกท่านนะเฮงๆรวยๆนะซินจียุอีซินนี่หัวใช้นะครับ
ครับ
รวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ
ทำงานอะไรค้าขายอะไรมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมหาศาลนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนครับผมครับ
ครับลืมไม่ได้ก็อวยพรไม่ใช่อวยพรลืมไม่ได้ก็คือเชิญให้พี่น้องประชาชนเรามาที่สนามพระแห่งเนี้ยครับ
ครับ ทุกวันศุกร์นะฮะนัดวันศุกร์ครับผมนะฮะนัดวันศุกร์เนี่ยใครที่มีพระเครื่องอยากแปลสภาพเป็นเงินนะฮะก็มาวาง ขายได้นะครับนะ ที่นี่ก็ตอนนี้บรรยากาศรอบๆก็คนพลุกพล่านพอสมควรนะครับผมนะ
ครับสิงเจียยู่อีทีนี้งวดใช้จุกหมื่นน้ำเหมยนะครับ
ครับผมครับ ครับครับไปเลยครับ
ไอติมมีไหมฮะเอากาแฟมาแลกไอติม
เอาไอติมไหมพี่เลี้ยงไอติมฟรีแล้วไหม
ไอติม ตรุษจีนตรุษจีน
เร็ว
เจียหลังเขาเลี้ยงไอติม
ลุง ไอติม ติมฟรี เร็วเร็ว
แจกฟรีแจกฟรีพี่เขาเลี้ยง
พี่เลี้ยง
กินเลยกินเลยเนาะ หายากแล้วโอกาสนี้หายาก
เร็วไอติมนะพี่ เอาเร็วเร็ว เร็วเร็วกาแฟดำไอติมไปไหนไอติมเขาเลยสองอันเนี่ยไอติมฟรี
เครื่องนครพนมมาแล้วครับ
ครับ
ครับสวัสดี
เครื่องนครพนมมาแล้วครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ก็ไปอยู่โรงพยาบาล
เพชรน้ำหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ราคาแพงนะครับ เหลี่ยม
วันก่อนนี่เห็นไหม บัตร ไอ้นี่ เดี๋ยวแอดเบิร์นบัตร มาปุ๊บเนี่ยเขาก็อึดอัดเขาพูดเยอะอย่างนี้ ไม่มีป๋าผมเกิดวันเสาร์ ปีเศรษฐี ปี54ป๋าอันนี้เป็นเก่าหายเลยหรอป๋าหายแล้ว อันนี้อะไรอ้อนเก่า หาข้างในอะไรครับป๋า
ซา
เมื่อกี้ผมจับ
ใส่เครื่องเสียงไป
ใช่บ้านผมใช้ประจำเฉย
ป่าเลย
ทวด
ร้องเต็มที่เลยคาราโอเกะ
ไอ้ผม
ไม่ได้ยิน
ผมแต่ง่าย
กูให้3,000ไอ้นี่ให้2,500
ไหนก็ได้ เอาได้หมดแหละ
แม่นบอก มันนี่นะ
บอกว่า เอาได้หมด
อาจจะตู้ครับ
มึงครั้งที่แล้วมันหลอกพระเพียงองค์เดียว2,500แล้ว มันหลอกแต่มันกลับเลย มันไม่พูดต่อเลย แท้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 
กูชวนมึงกินเหล้าอยู่มึงเลี้ยงมึงที่เลี้ยงเหล้ากูอยู่เนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
โอ้เฮียหลังจะเลี้ยงเหล้าด้วยนะวันนั้นน่ะซื้อผ้าผมไป2,500จะเลี้ยงเหล้าผมด้วยนะ
มันบอกว่ามันเลิกมันจะเลิกเหล้า7 ปี
มันบอกว่า เดี๋ยวมึงเลี้ยงเหล้ากูด้วย ผมได้พักเก้มัน2,500ผมจะเลี้ยงมันอ่ะพี่ ไอ้เหี้ย หวย
มาเหลือที่ 50
เอาองค์นี้ 50 หรือเปล่า องค์เดียวจักบาท
20ครับ
แล้วพันเดียว
เอ๊ะ แน่นอนอันเนี้ย กะไลทอง
บ่
แต่ฟันเอาเดียว 100 ครับป๋า
อันนี้
อันนี้เอา 25 เอาทุนเลย เอาทุนเลย
อันนี้เหรียญ
อันนี้เหรียญละ 300 ครับ
300 อันนี้กี่บาท
อันนี้เอา 200 บ่รู้แน่ว่าแท้บ่แท้
เงินบ่รู้
อันนี้ โอ้ย เหล็กเปียกตัวน่ะ
ว่าไป
2,000 สำหรับเจ้าเขาให้ 2,000 ขายลิขิตกันเองกันเอง
สมเด็จ สมเด็จ สมเด็จ
ครับ ยุคเก่าๆ เลย
ยุคเก่าๆ นี่ก็บาท
อันนี้เอา 500 อันนี้นำเอา
ก็อันนั้นแล้วมันแข็งแล้ว นี่มันงาม ธรรมดาจะได้ตัวนี้นะ อันนั้นโตเปิดแพง มันบ่แพงกันนะ
ต่อมาครับป๋า ต่อมา มาต่อครับ
ต่อบ่ได้ได้ ผมต่อน้อยเดียวได้ ผมต่อนะ นี่ถามนี่
ต่อเลย
5,000 ก็เอาให้สาวรถมาแล้วนี่เดียวได้ ที่บอกว่าได้ นี่ที่ไหนเนาะ
ที่ปลาตองผมข้างใช่ไหม
ที่บ้านครับ
ไม่ มีข้างๆ เจได้ข้างๆ เจได้ ข้างข้างข้าง ข้างบ้านบาทอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปดู
ครับป๋า
ปิดท้องก่อน
เฮงๆ รวยๆ ครับป๋า